ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ วันนี้สวนเกษตรอเยาะแอะแยะ จะพามาชม มะนาวลูกเท่าส้มนะคะ ลูกเท่าส้มเขียวหวาน ใหญ่มาก ดู ไม่เต็มกำมือเลยอะดูโอ้ดู ที่ตอนซื้อมานะคะเขาเรียกว่า พันธุ์นี้เขาให้ชื่อว่า มะนาวแป้นพิจิตรดกพิเศษว่างั้นนะคะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบ ดกแบบเป็นเครือนะคะ แต่ก็ไม่เสียใจค่ะ ลูกใหญ่มาก โอ้ โอ้ตาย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  โอ้ สะออนคัก ป๊าดหน่วยนี่แหม โอ้โถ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  สามลูก ขายหน่วยละ2 บาทสิมีคนซื้อบ่นอ โอ้ยหล่นเต็มพื้นเลย ว่าเป็นหยังก็ว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยบักใหญ่หนึ่งไหม เพี่ย ปาดมันโมเมนบักนาวบักนาว เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน นะคะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ น้ำกระหลาย ขายหน่วยละ2 บาทเขาก็สิบว่าอีหยังดอกมากนี่เนาะ โตเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปชม หน่วยใหญ่เด็กกูหนีบ่ อ๋อทีเดียว มีมะนาวไว้ที่บ้านอุ่นใจ เนาะ ดูพี่น้อง บักนาวแหม เพี้ย เพี้ย เออว่ะ ถ้ามันดกมันเป็นจั่งซี้เนาะนี่เนาะ เป็นเครือๆ เนาะ นี่ค่ะ โอ้โห หล่นรอบต้นเลย <laughs> รกหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่เป็น โอ้ อันนี้เพิ่งเป็นลูก เดี๋ยวเดินต่อไปนะคะ เกษตรมั่วซั่ว เออ โอ้ อยู่ฝั่งนี้นี่เอง โอ้ พันธุ์เดียวกันค่ะ เขาบอกหนูว่าพันธุ์นี้เป็นดกพิเศษว่าซั่น โอ้ ตาย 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 สะออนคัก ปื๊ด ด้วยนี่แม่ โอ้โห เต็มกำมือ โอ้